สวัสดีครับสิ่งเกม Friday Night Funkin' Mod อัปเดต ฟังไม่ผิดครับ อัปเดตอีกแล้วครับ พีทเอ็นนี่คีย์คือทอที่นิว นี่ฮะ mod ของแมท โอเค มันอัปเดตอะไรยังไง ขอดูก่อน ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ครับ มี3เพลงใหม่ ทำไมแมทเพลงมันเยอะจังวะ มีเพลง 4 เพลง Death Match King Hit Bin Up โอ้โห แต่ละเพลง ผมว่าน่าจะตายเนี่ยเลยวะ เป็นครั้งแรกครับในวีคนี้ มันเพิ่งอัปเดต You left for good after the night why you held you are you here ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ อยากมาครับ มาฝึกครับ งั้นเอาง่ายๆก่อนแล้วกันนะ ให้จริงเถอะ
3, 2, 1, go!
โอ้โหเหี้ยเปิดมาไม่ง่ายเลย แมทไม่เคยง่ายอยู่แล้ว อย่าคาดหวังความง่ายของมอดนี้ แป๊บหนึ่งเฮียเฮียกูฟังกูไอสัตว์ โอเค มา โอเค โน้ตมันเร็วมาก โอ้ มันเร็วมากเลยอะดูไม่ทัน โอ้โห มันยากเลยขนาดนี้วะ มันเร็วเหลือเกิน เออ บอกเลยฮะ มอดนี้ไม่เคยง่าย แมทเนี่ย เออ เออ จบไปแล้วเพลงแรก แมท เฮ้ย มาเลย จัดมาเลย ยกที่2ฮะ โอ้โห เปิดมาไม่เอาเลยอะไอ้เหี้ย นี่มีกำหนดการอะไรทั้งสิ้น ดูดิ โอ้โห มันเร็วไปเปล่า โอ้ มันไม่ทัน แมทมันไม่มีคำว่าง่าย เออ ใครที่เล่นใหม่ๆนะ ตายแน่นอน เออ โอ้โห โอ้โห ดูโน้ตแมทดิ อือหือ ให้ใครเล่นวันนั้นน่ะ ถามจริง โอ้โห กดไม่ทันเลย เออ โอเค เอาเป็นไร ไวไฟเป็นไร ว่าเพลงมันฟังสบายนะ แต่โน้ตมันไม่สบายเท่าไหร่ในการกด ฮู้ ฮู้ฮู้ฮู้ ฟาริโด เจเต้ 7K พาไปหนึ่งเพลง นั่นแหละว่า จกสาบแล้ว ไม่เก่งทำไมได้ถึงเก่งขนาดนี้เนี่ยฮะ ก็ฝึกมาไง เอาล่ะ เราจะฝึกอะไรสนุกๆนะ อันนี้ไม่ง่ายเลยนะ มาเลย โอ้โห อย่างเงี้ยยากแน่ นั่นไงกูว่าแล้ว โกเฟนโยกเร็วมาก โอ้โห เร็วเกินไป มันเร็วไปหรือเปล่า โอ้โหมันเร็วเกินไปอ่ะพี่แมทโอ้ย เฮ้ย มันเร็วไป พี่ปับพี่ปับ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 พี่ปับพี่ปับปับปับพี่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 ปับ เร็วไปเปล่ามันเร็วไป เอาวะ โอ้โหเร็วจัด ไม่ โยกอย่างเร็วโกเฟ มันดูแบบว่า เหมือนแมทแบบเห็นแล้วว่าเรากากอะไรเงี้ยแล้วก็ฝึกเนี่ยคือการฝึกเข้าใจไหม เนี่ย โอ้โหนี่การฝึกของมึงเหรอวะ ปวดมือแล้วตอนเนี้ยปวดมืออย่างแท้ทรู โอ้โหวันนี้ สแปมแม่งเรื่อยๆ นิ้วนางกูฝั่งข้างซ้ายปวดแล้วล่าสุด เพลงสุดท้ายครับ เอาล่ะนายอยากจะ ลองดู เพลงสุดท้ายกันไหมล่ะมาท้าทาย challenge กัน มาเลย มาเลยครับพอปวดมือแล้ว
3, 2, 1, go!
มา เอาวะ นรกเริ่มมาแล้ว กูว่าแล้วสัตว์ ไม่เรียกว่ามาแบบไม่รู้ตัว เอาเฮียไปเสียงอีกโอ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮียยากยากยาก ปิดเสียงอีกเอาเมื่อกี้ มันยากเหลือเกิน โอ้โห ไปใครจะเล่นได้วะเนี่ยถามจริง เฮ้ยอยู่ดีก็พุ่ง ให้พ่อมึงเล่นเถอะนะแม่งอย่างยากเลยสัตว์ สแปมเพื่อการอยู่รอด โอ้โหโห โอ้โห เฮ้ย ยากเกิน อะไรเรามีสแปมได้เลยมันเยอะ โอ้โห นี่การฝึกของมึงเหรอวะแมทมันยากเกินไปวะ ยังไม่จบอีกนะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย ปรับอะไรอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ เฮ้ย โอ้โห คือต้องมองแบบรวดเร็วอะคือต้องห้ามวอกแวกอะ กดแบบโอ้โห บอยเฟนเอาจริงนะมาฝึกไอ้คนนี้ทำไมวะ ที่ฝึกมีเยอะแยะ มาฝึกกับแมท โอ้โหอันนี้ไม่น่าใช่ ผ่านมาได้ก็บุญแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย ผมก็ไม่ใช่คนธรรมดาที่เล่นเกมขนาดนั้นหรอกนะ โอ้โหเพลงมานานเกินไปเปล่า โอ้290 คอมแบทเบรก มีไป200ตัวเฮีย โอ้โหใครไปเล่นได้วะ ผ่านมาได้กูก็บุญหัวอะไรขนาดไหนแล้ว ดีเอ็นครับ ไม่สามารถชนะได้นะครับผม บิ๊กซีมาแน่นอนเพื่อกู เราไม่มีทางจบง่ายๆแน่นอนแมตช์เนี่ย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะเจอกันคลิปหน้าผม